สวัสดีค่ะ การศึกษาดีมีวินัยใจนักกีฬาพัฒนาสันติ คือคำขวัญของโรงเรียนเนินหัวโล้หนองยานพิทยาคมของเราค่ะ โรงเรียนแห่งนี้ได้พัฒนาให้นักเรียนมีความสามารถหลากหลาย เป็นคนดี คนเก่ง โดยมีกระบวนการจัดการในด้านต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งด้านคุณภาพนักเรียน การบริหารหลักสูตร และงานวิชาการ การบริหารจัดการศึกษา การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และด้านความดีเด่นของสถานศึกษา โรงเรียนของเรามีการบริหารจัดการอย่างไรนั้น ติดตามได้ในรายงานชุดพิเศษชุดนี้ค่ะ
โรงเรียนนี้สอนให้เราเป็นคนดีและยังส่งเสริมความสามารถของแต่ละคน ตามความถนัดไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการ ศิลปะ ดนตรี หรือด้านกีฬา ทำให้เรามีความสุขในการเรียนรู้
ด้านที่หนึ่ง คุณภาพนักเรียน ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ
นักเรียนของเรามีความรู้ความสามารถในการอ่านเขียนภาษาไทย และสื่อสารได้อย่างดี สามารถสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษได้อย่างเหมาะสม มีความสามารถในการคิดคำนวณ นักเรียนมีความสามารถในการแก้ปัญหา คิดวิเคราะห์ คิดริเริ่มสร้างสรรค์ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างเป็นขั้นตอน โรงเรียนส่งเสริมให้ครูและนักเรียนใช้เทคโนโลยี ในการจัดการเรียนการสอน ทำให้นักเรียนมีความสามารถด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารได้อย่างเหมาะสม และปลอดภัย สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ นักเรียนมีความก้าวหน้าทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา นักเรียนมีความพร้อมในการศึกษาต่อ การฝึกงาน ฝึกอาชีพ ตามความสนใจ นักเรียนมีความสามารถรอบด้าน มีความสามารถพิเศษ และมีความเป็นเลิศทั้งทางด้านศิลปะ ดนตรี การงานอาชีพ และด้านวิชาการ จะเห็นได้จากการที่นักเรียนได้เข้าร่วมแข่งขันวิชาการ ทั้งในระดับเขตพื้นที่และระดับภาคอย่างสม่ำเสมอ
คุณลักษณะที่พึงประสงค์
นักเรียนของเราเป็นเด็กดี มีคุณธรรมจริยธรรม มีความรับผิดชอบในงานที่ได้รับมอบหมาย มีระเบียบวินัยและจิตอาสา ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียนมีความตระหนักในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยได้เข้าร่วมกิจกรรมปลูกป่าจิตอาสา การร่วมมือกับครูผู้สอน จัดทำคลิปสื่อการสอน เพื่อเพื่อปลูกจิตรักสิ่งแวดล้อม การรณรงค์ลดใช้ถุงพลาสติก โดยสภานักเรียนเป็นแกนนำในการจัดทำสื่อรณรงค์ลดใช้ถุงพลาสติก โดยร่วมวางแผนการทำงานเป็นทีม ร่วมแสดงความคิดเห็นและรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน มีความมั่นใจในตนเอง มีเจตคติที่ดีต่อการเรียน นักเรียนของเราภูมิใจในความเป็นไทย และเห็นคุณค่าภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยเรียนรู้ถึงวิถีชีวิต อาชีพในท้องถิ่นของตน นักเรียนมีสุขภาพแข็งแรง มีจิตใจแจ่มใส มีสุนทรียภาพด้านศิลปะดนตรีกีฬา มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ มีมนุษยสัมพันธ์ดี ปรับตัวได้ อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ห่างไกลจากสารเสพติด ปัญหาทางเพศ และอบายมุขทุกประเภทค่ะ
ด้านที่สอง การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา
ในด้านการจัดทำหลักสูตร โรงเรียนมีการจัดประชุมผู้บริหาร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ประชุมครูผู้สอนและผู้ปกครอง เพื่อร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์และเป้าหมายในการพัฒนาสถานศึกษา ผู้เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาทุกฝ่ายได้ร่วมกันวิเคราะห์ จุดอ่อน จุดแข็ง จุดที่ควรพัฒนา จากการดำเนินงานในปีการศึกษาที่ผ่านมา มีการสอบถามความคิดเห็นและความต้องการของชุมชน เพื่อจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของสถานศึกษากับชุมชน จึงส่งผลให้โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความยืดหยุ่น สอดคล้องกับเป้าหมายและวิสัยทัศน์ของโรงเรียน นำหลักสูตรสถานศึกษาไปออกแบบการจัดการเรียนการสอน นำไปสู่แผนการจัดการเรียนรู้รายชั่วโมง ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดทำแผนนิเทศกำกับ ติดตาม และประเมินผลการใช้หลักสูตรอย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งการนำผลการประเมินมาปรับปรุง มาพัฒนาหลักสูตรในระดับกลุ่มสาระการเรียนรู้ และระดับโรงเรียนครับ
เพราะเศษหนึ่งส่วนสี่ก็คือรูปสามเหลี่ยมใหญ่นี่นะคะ อีกสองชิ้นคิดเป็น อ่า เศษหนึ่งส่วนสี่สองชิ้นก็คือคูณด้วยสองก็จะมีค่าเท่ากับจากข้างบน
การจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร โรงเรียนมีการวิเคราะห์ข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ความคิดเห็นของผู้ปกครองนักเรียน และชุมชน เป็นแนวทางในการกำหนดกิจกรรมเสริม เพื่อให้เหมาะสมสอดคล้องกับบริบท ความพร้อมของโรงเรียน กำหนดวัตถุประสงค์ กรอบแนวคิดและแนวทาง การจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรไว้อย่างชัดเจน สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และเน้นการพัฒนารอบด้าน การอ่าน เขียน การสื่อสาร การคิดวิเคราะห์ ทักษะการจัดการและงานอาชีพ เน้นกิจกรรมที่นักเรียนใฝ่เรียนรู้ แสดงความรู้ ความสามารถอย่างเต็มที่ ดังนี้ หนึ่ง โครงการโรงเรียนคุณธรรม ได้แก่กิจกรรมค่ายคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมสวดมนต์นั่งสมาธิ สอง โครงการส่งเสริมวินัยรักการอ่าน และห้องสมุดมีชีวิต กิจกรรมยุวบรรณรักษ์ กิจกรรมประกวดเขียนเรียงความแต่งกลอน สาม โครงการศูนย์อาเซียนศึกษา กิจกรรมนำเสนอคำศัพท์ภาษาไทย และภาษาต่างประเทศ หน้าเสาธง กิจกรรมแข่งขันทักษะทางวิชาการ กิจกรรมแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียน และระดับจังหวัด กิจกรรมส่งเสริมสุนทรียภาพทางด้านศิลปะดนตรี สาม โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สี่ โครงการศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ห้า โครงการส่งเสริมสหกรณ์โรงเรียน หก โครงการสอนทักษะอาชีพ สื่อเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้ โรงเรียนนำแนวคิดและข้อเสนอแนะของครู นักเรียน และผู้ปกครองแต่ละปีการศึกษา มาศึกษา วิเคราะห์ถึงความต้องการ ความจำเป็นในการใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ ครูผู้สอน และผู้มีส่วนที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันพิจารณาจัดหา และผลิตสื่อ ร่วมกันจัดทำและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับเป้าหมายของแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ โรงเรียนมีระบบการจัดการและบำรุงรักษาสื่อ เพื่อให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่อง ส่งเสริมให้ครูและนักเรียนร่วมกันผลิตสื่อ มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในรูปแบบที่หลากหลาย ระบบการวัดและประเมินผล โรงเรียนมีการจัดทำและพัฒนาแนวทางกระบวนการประเมินผล ว่าด้วยระเบียบการวัดและการประเมินผล การเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครูผู้สอนมีการจัดทำเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย มีการรายงานผลการเรียนต่อนักเรียน ผู้ปกครอง ผู้บริหาร รวมทั้งนำผลการเรียนมาพัฒนา กระบวนการจัดการเรียนการสอน และเป็นข้อมูลสารสนเทศในการปรับปรุง พัฒนาการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ภาวะผู้นำของผู้บริหาร
โรงเรียนเนินหัวโล้หนองยางพิทยาคมของเรานั้น มีท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนายสุรศักดิ์หอมเจริญ ซึ่งท่านได้บริหารจัดการการศึกษาตามวิสัยทัศน์พันธกิจ เป้าประสงค์ของโรงเรียน ยึดมาตรฐานการศึกษาและค่าเป้าหมายตามนโยบาย ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตหนึ่งและกระทรวงศึกษาธิการ นำองค์กรโดยใช้ค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กร บริหารงานแบบมีส่วนร่วม ยึดหลักคุณธรรมจริยธรรม สร้างขวัญกำลังใจ เพื่อเสริมแรงครูและบุคลากรทางการศึกษา มุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย ภายใต้แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา เป็นที่ประจักษ์ และยอมรับแก่ครูบุคลากรนักเรียน ผู้ปกครองและชุมชนค่ะ
การพัฒนาองค์กร โรงเรียนพัฒนาองค์กรโดยยึดหลักการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน ภายใต้แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี โรงเรียนมีการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระบบแนะแนว ทุกกลุ่มเป้าหมาย มีคณะกรรมการรับผิดชอบอย่างชัดเจน ทำให้ผู้เรียนได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด สร้างความพึงพอใจต่อผู้ปกครองเสมอมา โรงเรียนมีการปรับปรุงพัฒนาห้องเรียน เพื่อให้เป็นห้องเรียนคุณภาพ เหมาะแก่การเรียนรู้ มีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน โดยจัดเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง มีการปรับปรุงพัฒนาสภาพแวดล้อมอาคาร สถานที่ให้มีความร่มรื่น สะอาด และปลอดภัย ผู้บริหาร ครู มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ปกครองและชุมชน ทำให้ผู้ปกครอง ชุมชน มีความพึงพอใจต่อการจัดการศึกษาของโรงเรียนด้านเทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการศึกษา
ทางโรงเรียนได้ดำเนินการจัดหาผลิตเทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยคำนึงถึงความต้องการของครูผู้สอน ครอบคลุมทุกกลุ่มสาระ แล้วบริหารจัดการตามแผนงาน โครงการ กิจกรรมที่กำหนดไว้ ครบทุกกลุ่มงาน มีการกำกับติดตามประเมินผล และใช้ระบบดูแลบำรุงรักษาอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
คะใช่เขาสามารถทำไม ว่ายน้ำ อ่าว่ายน้ำได้ว่ายน้ำได้
ระบบประกันคุณภาพภายใน โรงเรียนจัดระบบประกันคุณภาพภายในที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนโดยรวม มีขั้นตอน สามารถปฏิบัติได้จริง มีรูปแบบที่ชัดเจนโดดเด่น เป็นต้นแบบให้สถานศึกษาอื่นที่มีบริบทใกล้เคียงกัน นำไปใช้ปรับไปใช้ได้ ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายให้ความร่วมมือในการดำเนินงาน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีความมั่นใจต่อระบบการบริหารและการจัดการศึกษา ระบบข้อมูลและสารสนเทศ
โรงเรียนของเราได้จัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศพื้นฐานไว้ครบถ้วน สามารถนำมาใช้งานครบทุกด้าน มีความถูกต้องสมบูรณ์ มีการอัปเดตข้อมูลอย่างสม่ำเสมอ จัดเก็บข้อมูลและสารสนเทศอย่างเป็นระบบ ทันสมัย ทันต่อการใช้งาน สามารถนำไปใช้ในการบริหารและจัดการงานของโรงเรียน และพัฒนาการจัดการเรียนการสอน เพื่อเกิดคุณภาพกับผู้เรียน มีการเผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศ และกิจกรรมในสถานศึกษาที่หลากหลาย และน่าสนใจ ผู้ปกครองชุมชนมีความพึงพอใจ
ด้านที่สี่ การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
ตัวนี้ด้วยเขียนใหม่
การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ครูได้วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล นำผลมาออกแบบการจัดการเรียนรู้ เน้นความสามารถการอ่าน เขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณอย่างชัดเจน มีการกำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ครอบคลุม ความรู้ทักษะกระบวนการ จุดเน้นตามหลักสูตร มีกิจกรรมให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติอย่างสร้างสรรค์ มอบหมายงานเป็นรายบุคคล และงานกลุ่ม ครูทุกคนจัดกิจกรรมตามแผนการจัดการเรียนรู้อย่างครบถ้วน มีคุณภาพ มีการใช้สื่อในการสอน สื่อเทคโนโลยี สื่อออนไลน์ สื่อทำมือ ที่ครูและนักเรียนร่วมกันจัดทำ สอดคล้องกับเป้าหมาย ตามธรรมชาติวิชา ครูมีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย มีคุณภาพ เน้นความมีส่วนร่วมของนักเรียน ผู้ปกครอง เพื่อใช้พัฒนาการเรียนรู้ การตัดผลการเรียนรู้ เป็นไปตามระเบียบวัดผลของโรงเรียน การจัดการเรียนรู้และการจัดการชั้นเรียน ครูมีความรู้ความเข้าใจ และจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามแผนการสอนที่วางไว้ นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติ ทำงานกลุ่ม นำเสนอผลงานได้อย่างเหมาะสม ครูให้เวลานักเรียนได้คิด ได้ตอบปัญหา แก้ปัญหา และสะท้อนความรู้ความเข้าใจในวิชาที่เรียน ครูกระตุ้นให้นักเรียนกระตือรือร้น ใฝ่เรียนรู้ แสวงหาความรู้ นักเรียนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และยอมรับความแตกต่างของผู้อื่น ครูมีการบูรณาการวิชาที่ตนสอนกับภูมิปัญญาท้องถิ่น ทำให้นักเรียนได้มีความรู้มากขึ้น ครูจัดสอนเสริมให้แก่นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียน และส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษอย่างทั่วถึง ครูจัดการเรียนที่เอื้อต่อการสนใจเรียน ตั้งใจเรียน และเรียนอย่างมีความสุข การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ครูวัดและประเมินผลเพื่อให้นักเรียนพัฒนา และนักเรียนสามารถประเมินตนเอง ครูวัดและประเมินผลด้วยวิธีหลากหลาย สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัด ควบคุมทุกด้าน ครูมีการทดสอบก่อนเรียน และหลังเรียน มีการให้ข้อมูลย้อนหลังแก่นักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้ปรับปรุงแก้ไขทันที มีตรวจสอบนักเรียนเป็นระยะระยะ และนำผลการวัดประเมินผลไปพัฒนา จัดการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ครูตัดสินผลการเรียนตามระเบียบของโรงเรียน ใช้ข้อมูลจากชิ้นงานของนักเรียน รูปเล่มรายงาน การนำเสนอผลงาน มีเกณฑ์ท้าทายความสามารถของนักเรียน การนำผลการประเมินไปใช้ ครูวิเคราะห์ข้อมูลผลการประเมินของนักเรียนเป็นรายคน และวิเคราะห์เป็นรายกลุ่ม แสดงแนวโน้มการพัฒนาของนักเรียน นำผลการวิเคราะห์ไปพัฒนาแผนจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน สร้างนวัตกรรมการเรียนการสอน ครูแจ้งผลการเรียนของนักเรียนอย่างสร้างสรรค์ นักเรียนได้ปรับปรุงการเรียนรู้ของตนเอง ครูรายงานการเรียนและความก้าวหน้าของนักเรียนต่อผู้บริหาร และผู้ปกครองทราบอย่างเป็นระบบ และรับฟังข้อเสนอแนะเพิ่มเติมจากผู้ปกครองนักเรียน ด้านที่ห้า ความดีเด่นของสถานศึกษา โครงการกิจกรรมดีเด่นของสถานศึกษา
โรงเรียนเนินหัวโล้หนองยางพิทยาคม ได้จัดกิจกรรมโครงการโดยมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน และบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง และเห็นคุณค่าและประโยชน์ของความพอเพียง สามารถนำไปเป็นแบบอย่าง สามารถเป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพในอนาคตได้ จากการจัดกิจกรรมศูนย์การเรียนรู้ นักเรียนมีความรับผิดชอบมากขึ้น และเรียนรู้หลักของความพอเพียงได้เป็นอย่างดี สามารถหารายได้ระหว่างเรียนอีกทางหนึ่งด้วย ซึ่งศูนย์การเรียนรู้ภายในโรงเรียนประกอบด้วย ศูนย์การเรียนรู้การปลูกมะนาว ศูนย์การเรียนรู้การเลี้ยงปลาดุก ศูนย์การเรียนรู้การเลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมือง ศูนย์การเรียนรู้การเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ ศูนย์การเรียนรู้การทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ศูนย์การเรียนรู้การเพาะเห็ดนางฟ้า ศูนย์การเรียนรู้การปลูกแก้วมังกรและมันเบอรี่ ศูนย์การเรียนรู้การปลูกกล้วยน้ำว้า ศูนย์การเรียนรู้ธนาคารขยะ ศูนย์การเรียนรู้การปลูกพืชผักสวนครัว ศูนย์การเรียนรู้ธนาคารโรงเรียน และศูนย์การเรียนรู้สหกรณ์ร้านค้าในโรงเรียน จากการดำเนินกิจกรรมตามศูนย์การเรียนรู้ต่างๆในโรงเรียน ได้นำผลผลิตตามฐานการเรียนรู้ผ่านทางสหกรณ์ร้านค้าโรงเรียน เข้าสู่อาหารกลางวัน และส่งเสริมให้นักเรียนหารายได้พิเศษ นำสินค้าไปจำหน่ายณตลาดนัดชุมชน ฝึกให้เด็กมีความกล้าแสดงออก ฝึกประสบการณ์ จัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย ส่งผลให้โรงเรียนเนินหัวโล้หนองยางพิทยาคม ได้รับรางวัล โรงเรียนต้นแบบศูนย์การเรียนรู้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โรงเรียนต้นแบบสหกรณ์โรงเรียนดีเด่นระดับประเทศ โรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวันระดับประเทศ เป็นต้น
โรงเรียนเนินหัวโล้หนองยานพิทยาคมของเรานั้น ได้พัฒนาให้นักเรียนให้มีศักยภาพในทุกด้านจากความรู้พื้นฐาน สู่ความยั่งยืนในอนาคต พบกับรายงานข่าวชุดพิเศษได้ใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ